สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับโจทย์ สอง ข้อ สอง สไตล์ ของ Normalization ครับ มันมี สอง วิธีก็คือ min ลบ max กับ Z-score เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลย ก็ส่วนแรก สิ่งที่ต้องรู้ค่า max ค่า min แล้วก็ value value นี่ขอย่อเป็น v แล้วก็ตัวนี้เป็น new new คือที่เราจะเปลี่ยนไปนะครับ ก็เริ่มเลย สูตร ส อู ตล อ่า เท่ากับ v ลบ min min ส่วน max max ลบ min min แล้วก็ new max ขอย่อได้ไหม ขอย่อเป็น x เนาะ new x ลบ ขอย่อเป็น ไม่ย่อ new new อะไร new min อ๋อเขียนใหม่เลยสอูตลสูตร อ่ะ โอเคครับ v ลบ min ส่วน max ลบ min คูณด้วย new min ลบ new max เอ้ย new max ลบ new min บวกด้วย new min อ่า โอเค นี่คือสูตรนะ เท่ากับ เข้าสูตรเลย ห้าศูนย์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  เอ่อ ลบด้วย หกห้าศูนย์ศูนย์ ส่วนด้วย สี่เจ็ด ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ลบด้วยหกห้าศูนย์ศูนย์ เอ่อ บวกด้วย new max ก็คือหนึ่งตรงนี้นะครับ ไม่เกี่ยวกับตัวเลขสลับซ้ายขวาหน้าหลังพร้อมๆกันแล้วก็บอกยิงชุบไม่เกี่ยวนะ ศูนย์แล้วก็ new min ก็คือ ศูนย์เหมือนกัน อันนี้ไม่เกี่ยวสิ อันนี้ต้องเป็นคูณ คูณ เนี่ยเลขคูณ อ่า โอเค คำตอบที่ได้จะเท่ากับ เอ่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดสี่ ลองกดเครื่องคิดเลขกันนะครับว่าตรงไหม อ่าโอเค เสร็จแล้ว อ่ะอันนี้ต่อ สูตรของมันคือสออูต่อรอง่ายกว่าเดิม เท่ากับ v ลบ mean ส่วนด้วย เอส ดี หรือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เท่ากับ อ่า หนึ่งห้าศูนย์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 ลบด้วยค่า mean แปดศูนย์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  สองสี่สองสี่เอาโอเค ปุ๊บ ส่วนด้วย ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ อ่ะผมคือเลขครับ อืม หนึ่งห้าศูนย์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 สองสี่โอเค ลบ แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ไอ้สองสี่เมื่อกี้คือเช็คตัวเลขนะอย่ามึนนะ เลขศูนย์อะ เท่ากับ อ่าโอเค สองจุดสี่เก้า สองจุดสี่เก้าอ่าโอเคครับ คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ผิดพลาดประการใดขอโทษด้วย กลับไปย้อนดูคลิปใหม่ๆได้นะครับ ในเรื่องของ Data Mining สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับ